อันนี้ก็ห้องหมอปลอดภัย
เอาเหี้ยอีกแล้ว โอ้ยแฮปปี้เอ้ย
นี่ก็ห้องหมอปลอดภัยเอ้ยเคยเฮ็ดเวียกอยู่
อ๋อ
นี่วัดมันจะไล่
อันนี้วัดโนนสว่างว่ะ
แม่นวัดเนื้อ เป็นวัดอะนะที่อันเมียถัดไปสอนเด็กประธานประเทศนะ เพิ่นมาสร้าง
อ๋อ
จะไปกวนอินน่ะดิ แล้วก็น้ำท่วมบริเวณ
ทุกคน อันนี้คือขัวเซซังซอย ว้า ค่อยๆ ค่อยๆ ไอ้ที่เขากะย้าน
มันเป็นแฝดแบบ
อ๋อ ไอ้ที่ค่อยๆ จอดรถสูงบ่ ฮะ จอดรถสูงบ่
จิ๊บจ้อย
จิ๊บจ้อยเหรอ ทำไมหนูกลัวจังเลย
อย่างว่าจะนั้นคุณลงไปหากันลุง
โอ้ อย่าว่าซั่น
โอ้ น้ำเทลงขนาดนี้แล้ว
โอ้ย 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 หัวใจสิวาย ສະບາຍດີທຸกคน ມື້ນີ້ມາພົບກັບນ້ອງອູອີກເນາະ ມາພົບກັบຊ່ອງน้องอู๋ ล้องชาน หลังจากที่เฮาแพ็คเครื่องบริจาคอีหยังแล้วเนาะ เอื้อยทิพย์พาน้องอูมาเบิ่งฝูงนกยางขาวอยู่บ้านบึงช้าง เมืองชนบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะ นี่สภาพเอื้อยทิพย์เนาะ <laughs> และอันนี้ก็คือเป็นป้ายของกฎข้อห้ามของการเข้าไปหลิ้นไปเบิ่งเนาะ คือเพิ่นเป็นอันการอนุรักษ์ไว้นะ เป็นแบบอนุรักษ์สัตว์ไว้ โอ้ ทุกคน กำลังเห็นนกยางเลย <laughs> ไปแฮปปี้
ไปเลย
ไปเลย ย่างไปก่อน ย่าง บ๊ายบาย <laughs> ทุกคน ເຊິ່ງບຶງຕົວນີ້ມັນເປັນບຶງຊ້າງ ແລ້ວມັນຊິມີນົກຍາງຂາວມາເກາະຢູ່ນຳຕົ້ນໄມ້ເຕັມເລີຍເນາະທຸกคน ນີ້ ອູ້ ເຕັມເລີຍ. ດຽວເອື້ອຍທິບໄປກ່ອນລະເນາະ ດຽວນ້ອງອູແລ່ນກ່ອນ. <laughs> ทำไมเธอปะฉันตรงนี้ อู้ ຮະ ໂອ້ຍ ແດງເລີຍແມ່ນບໍ່? ໂອ້ຍ ງາມ ງາມ <laughs> ອູ້ งามขนาด งามงามเห็น นี่
สวยไหม
แต่เอ้ยทิพย์กล้องเฮามันบ่เห็นนกยางเว้ย นี่ทุกคน ทุกคนเห็นนกยางบ่วงไหม เต็มเลย นี่ อยู่หันน่ะจะเป็นนกยางเต็มเลยเห็นทุกคนเห็นบ่ เอ้ยทิพย์กล้องเฮามันบ่โฟกัสนะ บ่เห็นนกยางนี่ นี่บินแวบแวบแวบป้าถ้าเห็นด้วยตาเปล่านี่เต็มเลย เออกล้องบ่โฟกัส ป้างามขนาดไทยหูดู
กองพยายามนะ
งามอีหลี
นี่ทางนี้
เดี๋ยวน้องอู้เอาโทรศัพท์ อัดฝูงนกยางเบิ่งว่าจะได้บ่ เพราะว่ากล้องน้องอู้มันบ่โฟกัสเห็นนกยางค่ะนะ เดี๋ยวน้องอู้จะเบิ่งป้าทุกคน แต่ว่าเบิ่งทุกคนเบิ่งนี่อันนี้เป็นเอิ้นบืงช้างมันบ่ไอทิพย์ โอ้ นี่ โอ้เห็นอยู่ นี่ทุกคนนั่นเป็นนกยางเนาะสีขาวๆนะทุกคนเห็นบ่ นี่สีขาวๆมันจะเป็นนกยางเนาะ นี่ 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 ทุกคนเห็นบ่ เป็นนกยางได้หัน
ยามยาม
แต่ว่ากล้องน้องอู้มันบ่โฟกัสด้วย อันนี้น้องอู้เอามือถือถ่ายอันนี้เด้อ
นี่
นี่ทุกคนบรรยากาศยามแลง
ขาวๆนี่คือนกเด้อพี่น้องนกกระย่าง
นี่ นกกระยาง
แล้วก็อันนี้ก็คือบ่อนจุดชมวิว
แม่น
บ้านบึงช้าง
นี่ทุกคนงามขนาดนี้
บ้าน
นี่ อันนี้มันอยู่เมืองชลบุรีเนาะ โอ้มึงไว้ทุกคนเสียงนกยางดังแว่งแว่งแว่งแต่ว่ามันบ่ได้ยินเนาะ นี่ คอยคำยามแลงนี่ไอทิพย์เนาะเรานั่งอยู่นี่ ทุกคนซึ่งบ้านน้องอูน่ะ เวลาเอิ้นนกยางต้องเอิ้นว่า นกยางขี้ยางหยอด กินข้าวแล้วอย่าบอกมันเด้อ นกยางขี้ยางหยอด กินข้าวแล้วอย่าบอกมันเด้อจังซี่ให้ได้ไอทิพย์บ้านเฮาน่ะคันถ้าเห็นนกยางน่ะเออเว้าอันนี้แหละ
ความหมายมันว่าจังได
บูฮูแม่ได้ยินเขาเจ้าพาเว้าแล้วก็เว้านำซื่อท้องหัน
พระอาทิตย์ตกดินแล้ว
พระอาทิตย์ตกดินแล้ว
ตกเนาะสวัสดีค่ะน้อง
แม่น ทุกคนนกยางอะน่ะตัวนั้นมันมองนั่นแหละเห็นบ่นี่ แต่ว่ามันกล้องน้องอู้บ่โฟกัสนะ เสียดาย
โอ้เรือเขาเหมือนเดิม
บึงตัวนี้สิอัน
เสียงนกเดี๋ยวทิพย์ชูไปเบิ่งนกเนาะ ขาวๆคือนกเนาะพี่น้อง
แม่น
ขาวๆน่ะแม่นนกแต่ว่ามัน
งามขนาดทุกคน นี่ นี่คือบรรยากาศของบ้านบืงช้าง เมือง จันเอ้ย เมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ซึ่งน้องอูได้มาเทื่อบ้านนี่ก็เป็นบ้าน เป็นบ้านที่มันจะห่างจากตัวเมืองชลบุรีอยู่ประมาณ4 กิโลเนาะ4 กิโล ซึ่ง ຮູ້ສຶກວ່າອາກາດດີຫຼາຍ ແລ້ວກະໄດ້ມາເຫັນທຳມະຊາດ ເຊິ່ງບ່ອນນີ້ເພິ່ນອະນຸລັກໄວ້ເນາະ ອະນຸລັກເປັນບ່ອນໃຫ້ຄົນມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວເນາະ. ຖ້າວ່າຜູ້ໃດໄດ້ມາເມືອງຊົນບູລີກໍຢ່າລືມມາແວ່ຫຼິ້ນທີ່ບຶງຊ້າງໄດ້ເນາະ. ນ້ອງອູຂໍບອກເລີຍວ່າງາມອີ່ຫຼີທຸกคน ແຕ່ວ່າເສຍດາຍກ້ອງນ້ອງອູມັນບໍ່ໂຟກັສເອົາໂຕນົກ ເຊິ່ງເຫັນດ້ວຍຕາເປົ່ານີ້ນົກຍາງຂາວໝົດເລີຍ ແຕ່ວ່າກ້ອງນ້ອງອູມັນບໍ່ໂຟກັສ ເສຍດາຍເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍມາເບິ່ງຕາເວັນຕົກດິນແທນເນາະ ເຊິ່ງມັນງາມອີ່ຫຼີທຸกคนນີ້. ດຽວນ້ອງອູກັບເອື້ອຍທິບຂໍຊົມບັນຍາກາດກ່ອນເນາະ ຊົມບັນຍາກາດບ້ານບຶງຊ້າງກ່ອນວ່າຈະເປັນແນວໃດ. ນີ້ທຸກຄົນ ນັ້ນເປັນນົກຍາງເນາະ ສີຂາວໆນະ ທຸກຄົນເຫັນບໍ່? ນີ້ສີຂາວໆ ມັນຈະເປັນນົກຍາງເນາະ. ນີ້ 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 ທຸກຄົນເຫັນບໍ່? ເປັນນົກຍາງເດ້ຫັ້ນ ແຕ່ວ່າກ້ອງນ້ອງອູມັນບໍ່ໂຟກັສເວີຍ. ອັນນີ້ນ້ອງອູເອົາມືຖືຖ່າຍອັນນີ້ເດີ. ທຸກຄົນເห็ນນົກຍາງບໍ່? ເຕັມເລີຍ ນີ້. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍເປັນຕາເວັນຕົກດິນເນາະ. ວ້າວ ງາມຂະໜາດເລີຍ ນີ້. ວ້າວ ເນາະ. ປ້າ ທຸກຄົນ ນົກຍາງຈົນຂາວເອີຍທິບ. ແຕ່ວ່າກ້ອງຫັ້ນມັນໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ຄັກເວີຍ. ແຕ່ວ່າກ້ອງອັນໂທລະສັບນີ້ໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າກ້ອງມັນບໍ່ຊູມນີ້ທຸກຄົນ. ນີ້ ນົກຍາງສີຂາວໆ ທຸกคนเห็นสีขาวๆ ຫັ້ນບໍ່? ນີ້ໆ ເປັນນົກຍາງໝົດເລີຍຫັ້ນນະທຸกคน. ນີ້ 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 ນົກຍາງໝົດເລີຍ. ນົກຍາງຂີ້ຢາງຢອດ ກິນເຂົ້າແລ້ວຢ່າບອກມັນເດີ. ນົກຍາງຂີ້ຢາງຢອດ ກໍຄືໄອ້ທິບເປັນນົກຍາງອະນະ <laughs> ຄືນົກຍາງຝູງນັ້ນຄືໄອ້ທິບເລີຍ. ນົກຍາງຂີ້ຢາງຢອດ ກິນເຂົ້າແລ້ວຢ່າບອກມັນເດີ. ນີ້ທຸກຄົນ ນົກຍາງເຕັມເລີຍ ເບິ່ງແມ່ ໂອ້ ງາມໆ. ນີ້ ນີ້ ອູ້ ຕາເວັນກຳລັງຕົກດິນ ກຳລັງງາມ. ນີ້ທຸກຄົນ ຄ່ອຍຄ່ຳຕາເວັນລົງແລ້ວເນາະ ຕາເວັນກຳລັງຊິລັບຂອບຟ້າ. ທຸກຄົນໄດ້ຍິນສຽງກາກກາກກາກ ສີຂາວໆບໍ່? ແມ່ນຄືນົກຍາງໝົດເລີຍຫັ້ນທຸກຄົນ. ນີ້ ນີ້ເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວເນາະ. ໄອ້ທີ່ປະຫວັດມັນວ່າແນວໃດກໍ ມີປະຫວັດຄວາມເປັນມາແນວໃດກໍ? ແຕ່ວ່າໄດ້ຍິນຄ່າວໆ
ແຕ່ກ່ອນນະ ບຶງຊ້າງ ໝາຍເຖິງແບບມີຊ້າງຫຼາຍແບບ
ອໍ
ເປັນບຶງ ບຶງທີ່ສ້າງມາແບບນ້ຳນະ.
ອໍ
ກໍມັນກໍຈະມີເລື່ອງເລົ່າອື່ນໆ ແບບຊ້າງປ່າ.
ອໍ ເຮົາບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ແຕ່ກ່ອນບໍ່ໄດ້ເຫັນ
ເພິ່ນວ່າບຶງໂຕນີ້ແຕ່ກ່ອນມັນຈະເປັນບຶງທີ່ມີຊ້າງຫຼາຍ ເພິ່ນວ່າ ແລ້ວກໍຊິມີເລື່ອງເລົ່າປະຫວັດຄວາມເປັນມາອີ່ຫຍັງ ແຕ່ວ່າມາແລ້ວເຮົາກໍມາເລີຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ອັນສຶກສາຂໍ້ມູນມັນກ່ອນ. ດຽວ เดี๋ยวเทื่อหน้าคันถ้ายังบ่ได้กลับมา ถ้ายังบ่ได้เมือสิกลับมาอีกเนาะ นี่ทุกคน สีขาวๆ หั้นทุกคนเห็นบ่ นั่นคือแม่นเป็นนกยูงหมด เอ้ย เป็นนกยูงสิ เป็นนกยางหมดเลย สีขาวๆ หั้นนะ ເຊິ່ງເພິ່ນອະນຸລັກເນາະ ເປັນສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວແຫ່ງໜຶ່ງຂອງເมืອງຊົນບູລີ ເອົາໄວ້ມາເບິ່ງ ເພິ່ນ ແຕ່ວ່າຄົນເຂດນີ້ເພິ່ນບໍ່ກິນນົກຍາງທຸกคน แต่ว่าบ้านน้องอูนี่กินนกยาง แต่ว่าอันแถวนี้เพิ่นบ่กินนกยาง เพิ่นอนุรักษ์ไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ເຊິ່ງນ້ຳນີ້ນ້ອງອູບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຍາມຝົນນີ້ ຍາມແລ້ງນີ້ມັນຈະແຫ້ງບໍ່? ເອື້ອຍທິບ ບຶງນີ້ນະ ตอนแล้ง ตอนยามแล้งน้ำแห้งบ่? ເປັນແບບນີ້ຕະຫຼອດປີເລີຍແມ່ນບໍ່? ຄັນຖ້ານ້ຳຂຶ້ນມັນກໍຂຶ້ນແມ່ນບໍ່ນີ້ ຖ້ານ້ຳຝົນນີ້?
ອັນເมื่อກີ້ນ້ຳຖ້ວມເດ້.
ອໍ ປ້າ ທຸກຄົນ ທຸกคนเห็นบ้านหลังนั้นบ่ ທີ່ມັນເປັນຮອຍສີດຳໆຫັ້ນນະ ນ້ຳຖ້ວມຮອດພຸ້ນແຫຼະ ຕອນທີ່ນ້ຳຖ້ວມລາວຫວ່າງກີ້ຕອນເດືອນແລ້ວນີ້ເນາະ. ແມ່ນ ນີ້ ເຊິ່ງອັນ ແຕ່ນ້ອງອູ
ว่าส่งหัวใจรัวๆ ให้น้องอูจ้า น้องอูอย่าน่ารักมาก เดี๋ยว FC หลงจ้า
ขอบคุณค่ะ
ได้หมดถ้าสดชื่นเนาะ
ได้หมดถ้าสดชื่น อ๋อ เอื้อยทิพย์บ่แน่ใจว่าบຶงตัวนี้ประชาชนยังหากินบ่? คุณเป็นคนเมืองชลใช่ไหม ถามหน่อย คุณเป็นคนเมืองชลใช่ไหม
ໂຕຢາກຖາມວ່າ
ບໍ່ ຄວາມໝາຍເຮົາຖາມວ່າບຶງນີ້
ຮູ້ຫຍັງແດ່?
ບໍ່ ເຮົາຢາກຮູ້ວ່າບຶງນີ້ຕ້ອງ ປະຊາຊົນເພິ່ນກໍຕ້ອງອາໄສ
ມັນມີຢູ່ໃນປ້າຍ ເມື່ອກີ້ໂຕບໍ່ອ່ານ.
ເອີເນາະ ເຮົາຕ້ອງແລ່ນກັບໄປອ່ານບໍ່ວະ?
<laughs> ບໍ່ທັນແລ້ວແຫຼະ.
ບໍ່ທັນແລ້ວແຫຼະອູເນາະ.
ແມ່ນ.
ດຽວເຮົາຍ່າງໄປ ເພາະວ່ານີ້ຕ້ອງອັນຊ້ອນປູຊ້อนປາຕ້ອงໄດ້ກິນຫຼາຍແຫຼະເນາະ.
ມັນໜ້າຈະບໍ່ເຫຼືອນົກແລ້ວມັ້ງ.
ເອີເນາະ ນົກຍາງຫຼາຍ ເພາະວ່າ ເອີ ນົກຍາງນີ້ມັນກິນປາເດ້ເນາະ. ກິນແມ່ນບໍ່? ຕຶງດຶງດຶງ ຕຶງດຶງດຶງ. ເອ້ ທີ່ເຮົາເຫັນເປັນປາວິບແວບວິບແວບວິບແວບເດ້. ເຮົາມາປະມານ ເຮົາມາ ເອີຍ ທຸກຄົນເຫັນຝູງນົກບິນບໍ່? ວິວ ນີ້ ໂອ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້
ແຕ່ວ່າອັນ ມັນຄ່ຳແລ້ວ ນົກເລີ່ມລົງມາບໍ່ໂອ?
ແມ່ນໆ ມັນຄ່ຳລະ. ນີ້ເນາະ ນີ້ເປັນບ່ອນ ເປັນໜອງສັກສິດເນາະ ນ້ອງອູກະຂໍອະນຸຍາດມາຫຼິ້ນເນາະ. ເຊິ່ງນ້ອງອູໄດ້ມານີ້ກະຮູ້ສຶກວ່າເປັນ ມັນບໍ່ແມ່ນແບບວ່າ ຊິວ່າຈັ່ງໃດ ໃນການມາຄັ້ງນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນແບບວ່າຄວາມບັງເອີນທີ່ໄດ້ມາ ມັນເປັນ <laughs> ບຸນວາສະໜາ <laughs> ບຸນຫຼືກຳ ບຸນຊະ ນ້ອງອູບໍ່ຢາກມີກຳເນາະ ມັນເປັນບຸນທີ່ເຮົາອັນນັ້ນມາແລ້ວຈຶ່ງຄ່ອຍໄດ້ມາພົບ. ເອົາ ໄອ້ທິບ ນ້ອງອູຫາກະເຫັນຢູ່ກາງນັ້ນມີວັດຕົວະ. ໂອ້ ເປັນວັດ ເປັນວັດເກົ່າແກ່ ສາທຸ ບຸນຮອດຍອດເຖິງໄດ້ມາເດີ ແລ້ວລູກຫຼານມາຫຼິ້ນນຳເດີ ລູກຫຼານມາຫຼິ້ນມາເບິ່ງມາຊົມ. ນີ້ທຸກຄົນ ສາທຸເນາະ ນັ້ນເປັນວັດຢູ່ກາງນ້ຳ ທຸກຄົນເຫັນຫັ້ນບໍ່? ນັ້ນເປັນວັດຢູ່ກາງນ້ຳ ແຕ່ຖ້າມີເຮືອນີ້ໜ້າຈະຂ້າມໄປໄດ້ ແຕ່ວ່ານ້ອງອູບໍ່ເຫັນເຮືອເລີຍຢູ່ນີ້.
ເຮືອເພິ່ນເອົາຄື
ຊ່ວງນ້ຳຖ້ວມບໍ່? ຖ້วมแล้วแม่นบ่? อ๋อ นี่เนาะทุกคนเนาะ น้องอูก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนี่ โอ้ งามขนาด ເຊິ່ງເຮົາມາຫຼິ້ນນີ້ກະມາເບິ່ງທຳມະຊາດຂອງເມືອງຊົນບູລີເນາະ. ເຊິ່ງເມືອງຊົນບູລີນີ້ເປັນທົ່ງພຽງ ເປັນທົ່ງພຽງ. ນ້ອງອູຄິດຮູ້ສຶກວ່າຈະຢູ່ຕ່ຳໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າເວລານ້ຳມານີ້ ແຖວນີ້ຈະຖ້ວມໝົດຊີ້ຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າປະຊາຊົນນີ້ອາໄສການເຮັດນາປີ ນາແຊງ ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍນີ້ ນ້ອງອູສັງເກດຖາມຫຼາຍຄົນແລ້ວ ນ້ຳຖ້ວມປີນີ້ຫັ້ນເປັນປີທີ 4 ແລ້ວ. ແຕ່ວ່ານ້ອງອູຖາມວ່າ ເອົ້າ ຄັນຖ້ວມ 4 ປີແລ້ວເອົາເຂົ້າໃສກິນ? ເພິ່ນກໍເລີຍເວົ້າວ່າ ອັນຖ້ວມ 4 ປີຫັ້ນ ເພິ່ນເອົາອັນອາໄສການເຮັດນາແຊງເນາະ ເພາະວ່າເຂົ້ານາປີຫັ້ນຈະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ກິນ ເພາະວ່ານ້ຳມັນຖ້ວມແລ້ວ ອາໄສການເຮັດນາແຊງ ເພາະວ່າທີ່ນີ້ຫັ້ນຈະມີຊົນລະປະທານຫັ້ນນະ. ກະໂອເຄຢູ່ໃດ໋ ນ້ອງອູກໍຢູ່ໄດ້ ນ້ອງອູຮູ້ສຶກວ່າມັນຄ້າຍໆກັບລ້ອງຊານເລີຍ ແຖວໆນີ້ເປັນໜອງເປັນອັນດຽວນະ. ການຢູ່ການກິນອີ່ຫຍັງກໍຄ້າຍໆກັບອັນບ້ານນ້ອງອູເນາະ ເພາະວ່າກະກິນ ຄືວ່າແຫຼະ ຄົນລາວເຮົາໄປໃສກໍກິນອາຫານຄ້າຍໆກັນ ມີປາແດກ ມີກິນປາແດກ ກິນອັນໃດຄືກັນຫັ້ນນະ ເຮັດເອາະເຮັດປົ່ນຊີ້ນະ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ນ້ອງອູກໍພາທຸກຄົນມາເບິ່ງ ງາມຂະໜາດ. ນີ້ ໂອ້ ເອື້ອຍທິບ ແສງສີທອງງາມແທ້ງາມວ່າ ນີ້ນະ. ໂອ້ ງາມຂະໜາດເລີຍທຸกคน ນີ້ທຸກຄົນເຫັນບໍ່? ນີ້ ແສງສີທອງ. ແມ່ນ ບັນຍາກາດຍາມມື້ແລງງາມຂະໜາດເນາະ ແມ່. ດຽວນ້ອງອູຖ່າຍພາບເກັບໄວ້ກ່ອນເນາະ ວ່າຈະງາມສ່ຳໃດ. ໂອ້ຍ ພຸ້ນປ້າ ງາມອີ່ຫຼີ. ນີ້ ນົກຍາງກະຂາວເຕັມພຸ້ນ ທຸກຄົນ ເບິ່ງແມ. ເອື້ອຍທິບຢາກໄດ້ໂດຣນມາເນາະ ເອື້ອຍທິບເນາະ. ເອົາໂດຣນມານີ້ ນີ້ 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 ນີ້.
ໄດ້ຄ່ະແມ່ເນາະ.
ນ້ອງອູກໍຢາກໄດ້ໂດຣນຄືກັນ ຢາກເອົາໂດຣນມານີ້ນະ ມາເລາະແຖວນີ້ນີ້. ຖ້າໄປບ້ານນ້ອງອູນີ້ແຮ່ງເອື້ອຍທິບແຮ່ງຄັກ ເລາະໂດຣນນຳແຖວພູຫັ້ນນະ ຫຼືວ່າເລາະນຳທົ່ງນານັ້ນ ນຳຊານລ່ອງຂຶ້ນໄປຫັ້ນນະ. ແຮ່ງຄັກເລີຍ ທຸກຄົນເບິ່ງແມ່ ສີນີ້ງາມຂະໜາດ.
ພຸ້ນເດ້ ເພິ່ນຊ້ອນປາເພິ່ນ
ໃສ ໃສ? ອໍ
ເພິ່ນກຳລັງຊ້ອນ
ເພິ່ນກຳລັງຊ້ອນປານະ.
ພຸ້ນ
ເພິ່ນ ເອີຍ ເພິ່ນຫວ່ານແຫ.
ເດ້ ໄປຖາມບໍ່ວ່າເຂົາເປັນມາເລີຍ.
ແມ່ນບໍ່? ຍ່າງບໍ່ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກຳລັງເຫັນປະຊາຊົນເພິ່ນ ອັນພໍ່ລຸງເພິ່ນ ອັນຊ້ອນປາເນາະ. ໄດ້ຫຼາຍບໍ່? ດຽວນ້ອງອູຈະລົງໄປເນາະ.
โอ้ ป้า ป้า
บ่แม่นนะ
อีกบาทหนึ่ง
ป้า ไหลให้ไหลป่ะ
จะบอกก็จะอยากเสือ
ป้า
บ่อยากเสือสายตา
ดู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 
บ่อยากเสือ
เอาจังซี่
เนี่ย มันแม่นจะบอก
บาทเดียวนึง
เอาบ่แม่นแม่นจะบอกมันคือลายแท้
บาทเดียวเนี่ย
ป้า
มาเสื้อ
เสื้ออยู่เขาเห็นกวดบาทหนึ่งนี่
เอาก็หักกะลง
เอาซะบอก
เออเขาเห็น
เอาคือได้ลายแท้
เออแม่นแล้วเขาเห็นอันนั้นละลงมาเมื่อกี้นี่
อันมีทุ่งยางบ่
มีโอ้
มีเฮามี
เอาไอ้ที่มีว่ะเออนี่นี่
สิเอาอยู่บ่
เอา
เอาอยู่บ่
เอาเออเขาคิดว่าสิเอาทงสู้
บ่สิให้นี่
สิให้ โอ้ คนสิให้อีกจะเวทเดกินไอที่
อันเห็นจะได้กินก็
โมโห
เห็นบ่จะได้บ่ฮู้เอาก่อน
เอาก่อน ซึ่งพอลุงมันใจดีเนาะพอลุงมันสิเอาปลาให้เฮาเนาะ
เมื่อละแกงปิ้งสดน้ำ
ได้ทงยางได้ทงเจ้านี่
คือได้ลายแท้อันแบบว่าชอนเท่าไรก็ต้องได้แบบนี้
ได้แบบนี้แหละ
โอ้ ก็มีคนแบบก็มีคนมาซ่อนมาโดยตลอดอยู่อ่ะ
จับทงได้บ่
ให้ช้อนอันนี้ไป กินกับเจ้าเมืองไปบ่มากินนำกัน
โอ้ โอ้ได้แล้วได้แล้ว โอ้แสดงว่าอันนี้หนองนี่เป็นหนองอนุรักษ์เนาะ
แม่
โอ้มีประวัติความเป็นมาอยู่อ่ะ มีแนวไหนเล่าให้เขาฟังแด่
ประมาณ7ลำเพียนนี่แหละนั่น
เจ็ดลำเพียน
เจ็ดลำเพียนไหมอย่าง
เงินคำ
โอ้
โอ้
อยู่ในโคก
ไปสร้างธาตุพนมเนาะธาตุพนมแล้วก่อน
เอาบ่เจครับ
อยู่นี่
เอาซะบอก
เออ
เออ
ตอนธาตุพนมเลย
สิเอายังก็ไปสั่งค่ะพนมนะ
เงินคำและ
อ๋อเงินคำ
สิไปสร้างธาตุพนมตอนนั้นนะมาเอาอันนี้นะเขาว่าธาตุพนมแล้วเลยพักอยู่นี่
อ๋อ
คือโอดังเลยโอ้สมอง
เห็นว่าพูดอดีตมาทมช่อง
มาแต่ใช้นี่
มาแต่เฮามาบ่เฮาอันที่ YouTube เฮามาแต่เวียงจันทน์
อยู่เมืองนะ
อยู่อันบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไซสมบูรณ์
โอ้ใส่สมบูรณ์
โดย
บ่
มาไกลได้
มาไกลนี่
มันขึ้นลาย
แบ่งให้เพิ่นนะ
แล้วเดี๋ยวนี้ยังพักอยู่ไสนอ
เดี๋ยวนี้ฮันมาพักอยู่บ้านอัน
บ้านยัง
บ้านอย่างไอที่บ้านเจ้า
บ้านอันนุสวา
เออมานอนบ้านกับบุฮูว่า
แล้วมาสองคน
เพิ่นสิให้น้องอู
จับสิหาทง
หาถงก้อนหาถงก้อน
แล้วมาสองคนนี้
มาสามคน
อ๋อ
แฮปปี้
แฮปปี้แฮปปี้นะ
แฮปปี้แฮปปี้เอาทงมาแฮปปี้
เขาได้ฟรีเนาะ
อันนี้ทงยาเอาเหม็นก่อน
แล้วว่าจังซี่ น้อง
อันแล้วบัดนี้ละอัน และเขาอยากถามอันเรื่องอันที่มีวัดอยู่อันกลางอันเดียนะพุ่นน่ะ
ใช่
นั่นแหละที่
เพิ่นที่นั่นปีนี้แหละ
ปีนี้เพิ่นสิบูรณะว่ะ
แม่น
อ๋อแต่ก่อนนั้นอันตอนสมัยตะกี้ฮันเพิ่นสมัยติดึกดำบรรพ์นั้นเพิ่นว่า แต่ก่อนคิดว่าเป็นธาตุพนมสิวะ
แม่
โอ้เพิ่นน่ะสิเอาคำไปสั่งค่ะคุณลุง
โอ้สิเอาคำไปสร้างพระธาตุพนม
เงินเอาทองไปนี่แหละไปแล้วกับมันพังไว้
อ๋อ
พังไว้นี้
ธาตุพนมน่ะ
จำนวนหนึ่ง
แล้วก่อนแล้วเพิ่นเลยบ่เอาไป
อ๋อสร้างพนมสร้างแล้วก็เลยบ่เอาไป
ธาตุพนม
แล้วก็เลยเอาคำเอาเงินเอาคำฝังไว้หนองนี้ หนองนี้เป็นแบบนี้ตลอดปีเลยวะแบบบ่แห้งเลยบ่
บ่แห้ง
อ๋อ
เอาจังซี่
เดียวว่าซั่น
เสื้ออยู่บ่บัดเดียวนึง
มันบ่
บ่เสื้อ บ่เสื้อแล้วซุมน้องเห็นซุมอ้ายแลนลงบ่บางกี้
ยุบไปปะ
ป้าหลายให้หลายว่า
กินตัวได้พี่น้อง
เอาตัวเลย
บ่เคยเห็นจักเทื่อหลายบ่ดี
บ่เคยเห็น เอามาทงซะเนาะ
เอาเลยไป
โอเค
ไปหอบเมือเลยโอ้ยบ่แม่นละ
เอามาทงเลย ก็บ่เป็นหยังเนาะ
หลายให้หลายว่าเนาะ
บ่นกบ่กินมืดเซยเนาะ
โอ้มันหลาย
มันไปกินบ่อนใหม่พุ่น
เอาแต่ว่า
อันบ่นี่มันมานอนซื่อ
มานอน
เอาคือเป็นแนวนั้นเนาะ
ๆมันเป็นอัน
เป็นแนวนี้บ่เป็นแนวนั้น
บ่เกิน 10 โตอยู่ในนี่กลางเว้น
อ๋อ
ภูเขาน้องฮะ
เสี่ยวซำใดซำนี้พ่อบ่หรือเอาอีก
พอแล้วหลายแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถามความสบายใจ
บ่พอแล้วหลายละพอแล้วหลายละ
ยุบมองได้คันว่าพ่อ
ใส่อีก
บ่ยอมแล้ว
ใส่อีกสะดา
ใส่อีก
เอาพอแล้วพอแล้ว
ว่าที่
สะอ่อนหลายให้หลายว่า
อ่ะน้ำจิตน้ำใจฝาก
โดยขอบใจเด้อโดย
ปีนี้อันนั้นสร้างถาดนี่มาลินน้ำเด้อ
โอ้สร้างถาดวันที่ใด
มื้อใด
เพิ่นว่าประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ
เดือนหนึ่งโอ้โดย
แต่รายละเอียด ถ้าว่าเป็นวันที่ว่าแน่นอนแท้เพิ่นอาจจะแจ้ง
อ๋อ
ทีหลัง
โดย
เมียนว่าประมาณเดือนหนึง
โอเคโดยได้มาบ่เคยมาเมืองชลบุรีจักเทื่อหากเอามาเทื่อทำอิฐ
เนาะเคยไปแต่เมืองไซสมบูรณ์
อยู่ไซสมบูรณ์
อยู่ไสสมบูรณ์
ไซสมบูรณ์
แม่นไปลิ้นไสสมบูรณ์เด้อ
โอ้จ้าจ้าจ้าตะกี้อ้ายก็ไปเลยๆแถวเขตไซสมบูรณ์
แม่นบ่
แม่น
อันเดี๋ยวนี้ฮั่นกับพัฒนาไปหลายเติบแล้วมันเป็นเมืองมีภูมีผาเต็มนะจะบ่ได้เป็นทุ่งเพียงแบบนี้
ซุมื้อ แต่ว่าเรื่อง
อ๋อแม่นแล้วเฮาอันเว้าเสียงออกไทยทงเฮาอยากออกเสียงไทยโพนโฮงแต่บ่ออกเสียงไทยเขียงแบบไทยเวียงจันทน์เด้
แต่ก่อนแล้วไซสมบูรณ์ เขตพิเศษไซสมบูรณ์
แม่น
เนาะสิขึ้นกับเมืองหยังแต่ก่อน
อัน
เจ้าอุดม
บ่เขตพิเศษไซสมบูรณ์นั้นจะอยู่เขตพิเศษไซสมบูรณ์อีก แต่ว่าบ้านเมืองเฮาเมืองล่องซานนั้นจะขึ้นกับแขวงเวียงจันทน์
แขวงเวียงจันทน์
แม่น แต่พอดีมา นี่เนาะทุกคนเนาะน้องอูกะมาละเพิ่นเอาป่าให้น้องอูกับเอยทิพย์อีกเนาะก็เลยว่าพากันได้ป่าแล้วกะเพิ่นชวนไปอันลิ้นอยู่บ้านเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมืดมันค่ำแล้วน้องอูกับเอยทิพย์ก็เลยขอโตซีกลับก่อนแล้วมื้อหน้าจึงค่อยมีเวลาจังซีแวกลับมาอีกเนาะนี่ทุกคนมันก็มืดเป็นสีแดงๆแบบนี้แล้วเนาะนี่ ซึ่งว่า เพิ่นนาย เพิ่นเป็นเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับอีหยังวะน้องอูลืมถามเพิ่นไว้แต่ว่าเพิ่นอันส่วนน้องอูว่าประมาณเดือนหนึ่งสิมีการบูรณะ บึงแห่งนี้เนาะโดยที่มีอันบูรณะวัดอยู่หันแล้วเพิ่นได้ส่วนน้องอูว่ามาเฮ็ดบุญนำกันเนาะ ດຽວເພິ່ນປະมาณเดือน 1 เนาะ เดือน 1 2021
แม่น เดือน 1
เดือน 1 2021
เหลืออีกเดือนดຽວ.
เหลืออีกเดือนเดียว ດຽວເຮົາມາເບິ່ງກັນວ່າເຮົາຈະໄດ້ກັບມາບຶງຊ້າງອີກບໍ່. <laughs> ເຊິ່ງຄັກເດ້ທຸກຄົນ ທຳມະຊາດນະ ນ້ອງອູກໍມັກ ຮູ້ສຶກວ່າເຢັນສະບາຍດີ ແລ້ວກໍສະບາຍໃຈເນາະ. <laughs> ຕອນນີ້ນ້ອງອູກັບເອື້ອຍທິບກໍຊິຂໍໂຕລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຊິກັບເຮືອນແລ້ວ ແລ້ວກະຊິພາກັນໄປກິນເຂົ້າອາບນ້ຳ ແລ້ວກະເຮັດວຽກ. <laughs> ຄລິບນີ້ນ້ອງອູກະຊິລາທຸກຄົນໄປກ່ອນ ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງອູກັບເອື້ອຍທິບໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີ ແລ້ວກະຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມແດ່ວ່າ ຕິດຕາມທັງສອງຊ່ອງເຮົາແດ່ ແລ້ວກະຊ່ອງນ້ອງແຮັບປີ້ແດ່ ເປັນສາມຊ່ອງເນາະ ວ່າຊິພາກັນໄປໃສ. ບາຍບາຍ.